บอกต้องอยู่ที่เห็นเนาะ
อยากแล้วไปสังเกต
บอกคือว่า
นั่นละแล้วก็มา กาแฟแต้แวบ
มันนี่คือพอได้ยินเสียงวะ
มันหนีมันรอให้หนี เขาเอิ้นมันมีมันจะมีหมอนรองเขาเอิ้นหมอนรองไข่น่ะเขาหากัน
ใส่โอ้นี่นะ
อืม
ใครขึ้นนกกระทาเถอะ
อืม
หยิบไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ไว้นี่แหละแม่มันจะมาเอา
นกกระแตแต้แวบ หาหมอนมัน
เอาเอาไปลวกนุ่งได้ไหม
มึงมึง
บ่
มึงลองเปิดเบิ่งใน นะ <coughs> เอาวางไว้ วางนี่
เอาวางวางลงตรงนั้นนี่วางลงตรงนี้แล้วก็
แล้วถอยหยับ
นี่วางลงนี่ เอาเอาไข่มาใส่เห็นไข่เห็นบ่เนี่ยโอ้ตาเสือเถอะวะ
อืมนี่บอกวางอ่ะ
เอาเนี่ยมันมา ฝ่าวหยิบมา เอาก็
ทำมันนั้นไปใส่อะไรขึ้นมาเนี่ย
ให้แม่มันมาเดี๋ยวมันจะพ่อจะปั้นถือง่ายมองเอา
ฮะ